บอกคอยดิค่อยชื่อเอามือนี้แม่แม่นม่แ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 ม่ัม่แม่แม่เม่อเคแม่คม่่แมแม่แม่แม่แแม่แ่แค่บม่้ม่แม่แม่แม่่แด่แ่แแม่แบ อย่นัรหลวงจะมีนหลวงนมาต้อนเเมาแนวนี้แม่พวกพเจ้าอยู่สุภาพว้านนั่นและเพราะว่าสภาพมันแตกต่างกันโอ้ยอย่บนรแพ่กันมุดไมมเันยท่กันเวเาเาแตกต่างมันมันมัแตกต่างแตกต่างของคนนี่แหละ แตกต่างแต่คนว่าคนมันจะรักษาตัวเองเท่าน,า<อ>น,นั้นเลยว่า<อ>มาตอนเช้าสะอาดเองเด้อเออบางคนอยู่ไก่กันกักโฆษาที่น้องทางที่น้องโฆษณาเจ้าหน้าที่ตอนนี้มันต้อนรับงนะไรไปเลยเนี่ยนะ<อ>ได้ค่อยป่ยพวกเจ้าเมือ่อะไรแต่ว่าพวกค่อยจะเห็นบนบันทึกกับเจ้าว่าคนจำนวนนี้นี่มีอาการติดเชื้อและให้พวกเจ้าค้างตรวจสอบได้ไดไดมามาเห็นบนบันทึก คอยบอกไอ้น้องคอยบอกฮหดบ่แมเมนบ่แม่มนแน่ยุ่หงอกอะยุ่งหันหงียงเขาบ่ได้ว่าแบบนี้บอกคอยนี่คอยชี้บามือนี่โมแมนบ่แมแมนเน่ีมาต้ตีบังคับ่ได้เด้อเขาบ่ได้บังคับนี่แหละเขาได้บังคับต้ติบังคับไปเขาแต่ว่าเขบได้บังคับชีบังคับอย่างบังคับแต่ว่าคอยบอกว่าคันพวกเจ้ามีความเสี่ยง ไอรเฮาหมดมั่นใจทำตัวเองนี่เจ้ายังไม่ได้เจ้าไะบุญได้เป็นนางเขาไม่ตัวเขาขันเจ้ามั่นใจแล้วเจ้าเฮ็ดบทญมาทึกกับใครเขาบอกเฮ็ดกับเจ้าเนี่ยเขาต้องเขาต้องเยอะเลยเขาไม่ได้เป็นนางเขาไม่ได้แพงดีเจ้าวาเวลาเวลาเจ้ากดพยานอันนี้มันมันจักสุโมงที่เจ้าติดเขาบอกเขาบอกเคยเป็นเขาบอกเจ้าฮู้อปล่าหรอคอยกับบุฮู้นี่แต่ย้อนคอยบุฮู้เลยคอยจึงเฮ็ดกับเจ้าก็ต้องห่วงเขาเขาบอกต้องห่วงเขาว่าตัวเองเอาขันเจ้ากับผู้อื่นได้เสียะ ไป็น่งู้พืนไปยังกับเขาเขาไ่ได้ไปยังกับผู้อื่น่นพูดที่เจ้าไปใกล้สิับกระพู่นนะเป็นเขาอื่นเป็นเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นนะอายเอยบอแมนบอแมนเจ้าเข้าใจ